กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะคลิปนี้เป็นแนวทางของหวยลาวพัฒนาแนวทางหวยลาวพัฒนาวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไรเชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางความน่าจะเป็นของตัวเลขโดยเก็บจากสถิติและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการชมทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบและทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่าน เจอกันเป็นประจำทุกวันจันทร์พุธศุกร์กับช่องกูรูเลขเด็ดนะคะ วันนี้จะมาวิเคราะห์แนวทางของหวยลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนอื่นเรามาดูผลหวยของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วเลขที่ออกคือ ห้าแปดหก ศูนย์สี่ห้า สามตัวบนออก ศูนย์สี่ห้า สองตัวบนคือ สี่ห้า ส่วนเลขล่างสองตัวออก หกศูนย์ นะคะ แต่ถ้าเป็นกลุ่มเลขหกตัว สองตัวล่างจะเป็น ห้าแปด นะคะ งวดที่แล้วแอดให้เด่น สอง และรอง แปด นะคะ สำหรับเลขเด่น สอง งวดที่แล้วหลุดนะคะ ไม่เข้า เรามาดูในส่วนของเลขรอง แปด กันนะคะ เลขรอง แปด อันนี้งวดที่แล้วก็เข้า สอง ตัวล่าง แต่ว่าเป็นของกลุ่มเลข หก ตัวนะคะ เพราะผลหวยออก ห้าแปด สรุปงวดที่แล้วเข้าแต่เลขรอง แปด ตัวเดียวนะคะ แอดก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี ที่เป็นสายรูดหรือสายวิ่งด้วยนะคะ สำหรับเลขรองที่แอดให้ไปเมื่องวดวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะ เรามาดูในส่วนของกลุ่มเลขเจาะกันบ้างนะ งวดที่แล้วกลุ่มเลขเจาะที่แอดให้ก็คือเลข สี่ห้า นะคะ อันนี้ก็เข้า สอง ตัวบนนะ เพราะว่าผลหวยออก สี่ห้า อันนี้ เอฟ ซี ก็ได้เฮกันไปนะคะ เพราะงวดเข้างวดที่แล้วเข้าตรงๆเลยนะคะ แอดก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ แต่ถ้า เอฟ ซี ท่านใดไม่ถูกรางวัลในงวดที่แล้ว ก็ไม่เป็นไรนะคะ หวยลาวมีให้เราลุ้นทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะคะ และสำหรับตัวเลขที่แอดให้เป็นเพียงแค่แนวทางในการตัดสินใจเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดนะคะ และที่สำคัญเป็นความเชื่อโดยส่วนตัวของตัวแอดเองนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เอฟ ซี ถ้า เอฟ ซี ท่านใดชอบและอยากให้กำลังใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามได้นะคะ หรือจะคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความคิด เกี่ยวกับแนวทางก็ได้นะคะ และที่สำคัญฝากดูคลิปดูโฆษณาให้แอดด้วยนะ เพื่อเป็นการสร้างกำลังใจและเป็นการสร้างรายได้ให้แก่ช่อง แอดก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆ และมีประโยชน์มานำเสนอให้ เอฟ ซี ได้ติดตามรับชมกันนะคะ เรามาลุ้นกันใหม่สำหรับแนวทางของหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้นะคะ ว่าจะมีแนวทางเป็นอย่างไร เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะแนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขเด่นวันนี้ เด่น หนึ่ง รอง สี่ ตัวเจาะ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า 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 เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ และ แปด เจ็ด ชุดสามตัว สาม ห้า เจ็ด หนึ่ง ห้า ห้า เจ็ด หนึ่ง สี่ และ สี่ แปด เจ็ด เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบตาม ไม่ชอบ ปล่อยผ่านได้เลยค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ